Beretta RETAY เอ็ม เก้าสิบสอง นี่ครับในปี สองพันยี่สิบสี่ ครับเพื่อนๆ ตัวปืนครับสีดำนะครับ ระบบนะครับ Double Action นี่ครับ แล้วก็ Single Action นะครับ สปริงค่อนข้างแข็งนะครับ เพราะว่ายังเป็นปืนยังไม่เคยถูกยิงมาก่อนนะครับ นี่ครับ ระบบระบบ Single Action นะครับ แล้วก็ Safe นะครับนี่นะครับรีวิวแบบว่าคลิปเต็ม ร้านรีวิวเคยรีวิวไว้ให้หลายรอบนะสำหรับรุ่นอ่า RETAY Mod เก้าสิบสอง นะครับ ตัวปืนก็ อ่าเป็นขนาด marking ร่องลึกนะครับ เป็นขนาดเดียวกับ Beretta จริงๆเลยนะครับ แบบว่าหนึ่งต่อหนึ่งเลยนะครับผมนี่ marking ร่องลึกเขียนว่า Beretta นะ อ่าโอเค เดี๋ยวร้านขออนุญาตทดสอบให้รับชมนะครับผมครับเพื่อนๆสวัสดีครับเพื่อนๆร้านชื่อ Airsoft Gun ครับอยู่กับผมช่างนัน Airsoft Gun ครับอยู่กับ Beretta นะครับ RETAY เอ็ม เก้าสิบสอง ครับนี่ครับตามนี้เลยนะครับผมก็ blank gun นะครับปืนเสียงเปล่าชนิดไม่ขับเคลื่อนนะครับผมเป็น อ่า blank gun นะครับผมก็คือสิ่งที่เราเรียกกันว่า blank gun blank gun blank gun แต่นักข่าวเนี่ยจะเรียกว่าบีบีกันนะครับนักข่าวจะแยกไม่ออกว่าอันไหน blank gun อันไหนบีบีกันเอามารวมกันมั่วไปหมด blank gun ครับคือสิ่งเทียมอาวุธปืนชนิดไม่ขับเคลื่อนนะครับผมใช้ในภาคการเกษตรการแสดงนะครับหลายหลายอุตสาหกรรมนะครับผมใช้เฝ้าบ้านก็ได้นะครับผมกลางค่ำกลางคืนเฝ้าบ่อปลาบ่อกุ้งนะครับยิงเสียงเป็นเสียงครับไล่ขโมยขโมยไปนะครับผมดีกว่าไปจุดประทงจุดประทัดลูกบอลนะครับไม่ได้ไม่ได้กินหรอกนะครับก็ลูกค้าส่วนใหญ่ที่ซื้อไปก็ไปเฝ้าบ่อปลาบ่อกุ้งนะครับ หลักๆหลักใหญ่ใจความของการซื้อแบงก์กันแล้วเนี่ยก็คือหนึ่งเลยนะครับผู้ซื้ออายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไป อันนี้คือเราเน้นย้ำตลอดว่าผู้ซื้อต้องอายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะครับผม ก็คือเป็นผู้ที่บรรลุนิติภาวะแล้วแต่บรรลุนิติภาวะในภาษากฎหมายคือ สิบแปด ปี แต่ร้านขอบรรลุนิติภาวะ ยี่สิบ ปีขึ้นไปนะครับก็คือเป็น ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ขึ้นไปใบนี้ร้านออกให้นะครับออกให้ไปพร้อมกับ ใช้ข้อมูลบัตรประจำตัวประชาชนของลูกค้าในการออกนะครับใบนี้ ใบนี้เนี่ยถ้าท่านจะได้มาเนี่ยท่านจะต้องไปทำที่อำเภอนะครับผมก็คือรัฐเนี่ยขอความร่วมมือนะครับว่าเฮ้ยเอานำสิ่งเทียมอาวุธปืนของท่านไม่ใช่เป็นเป็นการไปขึ้นทะเบียนนะครับไม่ใช่เป็นการไปทำทะเบียนแต่เป็นการจดแจ้งนะครับสิ่งเทียมอาวุธปืนว่าเอ้ยนายเอเนี่ยมีสิ่งเทียมอาวุธปืนอยู่นะในพื้นที่ของนายอำเภอท่านนี้ อ่าเขาจะได้รู้ว่ามันมีแบงก์กันหรืออะไรเงี้ยอยู่ในรอบๆบริเวณอำเภอเขากี่กระบอกแต่ถึงเราไม่ไปก็ไม่มีความผิดแต่สมควรที่จะไปนะครับเพราะว่า อ่ามันดีต่อเรานะครับแล้วก็ดีต่อหลายๆคนด้วยนะครับผมอ่าโอเคมาดูกันนะครับ Beretta เอ็ม เก้าสิบสอง นะครับผมตัวนี้ก็ สีดำเราเคยรีวิวสีเงิน สีซาติน สีอันเนี้ยตอนเนี้ยคลิปเนี้ยคลิปเต็มผมรีวิวไว้แล้วแบบว่ารีวิวประมาณสิบกว่านาที เพื่อนๆลองเลื่อนเลื่อนลงไปดูเลื่อนเยอะหน่อยนะ ก็อันเนี้ยปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ มาดูตัวปืนของปี สองพันยี่สิบสี่ marking เนี่ยครับเป็นร่องลึกนะครับเนี่ยเห็นไหมเขาเขียนเลยนะครับนี่ Beretta นะครับ อันนี้เนี่ยเหมือนว่าจะเป็นแค่เลเซอร์มาแต่เป็นการยิงร่องลึกไปนะครับ มันเป็นร่องลึกหมดเลยนะ มันไม่ใช่ตัวหนังสือนะครับ เป็นร่องลึกอ่าอีกด้านหนึ่งนะครับ อีกด้านหนึ่งของตัวปืนก็จะเขียนว่า RETAY Mod เก้าสิบสอง ครับนี่นะ ก็สวยครับเพื่อนๆ เป็นปืนสีดำนะครับ grip ดำ grip เขาเนี่ยจะเป็นยางนะครับ ไม่ใช่พลาสติกจะเป็นยางนะครับ ฟังเสียงสไลด์หน่อยดิไอ้สไลด์เสียงสไลด์เป็นไงวะ นี่ครับ เสียงสไลด์หนักแน่นครับ ปืนก็นะครับยิงได้สองโหมดก็คือ Double Action นะครับ เป็นปืน Double Action นะครับ แล้วก็ Single Action นะครับ แล้วก็ safe นะครับนี่เวลาเรา safe ก็ บึดครับยิงไม่ได้นะ เวลาเราปลด safe ขึ้นมาก็ ลั่นโป่งป้างปกตินะครับ จุกอัดแรงดันนะครับ เป็นแบบเหล็กกั้นเอาไว้นะครับ เพื่อเพิ่มแรงดันให้กับปืน หลักใหญ่ใจความของ blank gun ก็คือถ้าเกิดว่าปืนไม่มีเหล็ก เหล็กกั้นเอาไว้เนี่ย ปืนจะสูญเสียกำลังแรงดันทันที เวลาเรายิงเนี่ย ปืนมันจะไม่สามารถที่จะทำงานแบบอัตโนมัติของมันได้ เพราะว่ามันสูญเสียแรงดันไปแล้วนะครับ หลักใหญ่ใจความของแบงกันก็คือ เวลาเราใส่กระสุนเข้าไปนะครับ กระสุนลูกหนึ่งที่เรา นกตีเข็มแทงชนวน เข็มแทงชนวนพุ่งไปสับกระสุนทำให้เกิดแรงระเบิดสไลด์ นะครับ ดันกลับมาถอยหลังปุ๊บเกี่ยวเกี่ยวปลอกกระสุนที่ทำงานไปแล้วกลับดีดออกมาแล้วก็ ปล่อยกระสุนนัดต่อไปเข้าไป ถ้าเกิดว่าเราไปเจาะนะครับ หรือหลายๆคนเนี่ยชอบเลย เอาสว่านไปเจาะอยากจะให้มันโล่งๆ ปืนท่านจะพังทันที ท่านจะไม่สามารถยิงได้อีกต่อไปนะครับ เพราะว่า ปืนมันสูญเสียกำลัง ตัวนี้หลายคนถามว่าเอ้ยพี่มันคืออะไรแถมมาจังเก็บเสียงหรือเปล่าหรืออะไรอย่างนี้ ไม่ใช่เก็บเสียง ตอนที่ผมขายใหม่ๆเนี่ยผมก็คิดว่ามันเป็นเก็บเสียงเหมือนกันแต่ที่จริงมันไม่ใช่ มันคือจุกยิงพลุแสงนะครับ หรือว่าพลุระเบิด ก็คือในต่างประเทศเนี่ยเขาจะมีขาย มันจะใส่ มันจะ มันจะเอาไปใส่เนี่ยปากลำกล้องปืนแบบนี้ อ่ะสมมุติว่าผมใส่แล้วกันปุ๊บ พอใส่ปุ๊บ เราเอาพลุอ่ะพลุพลุแสงน่ะใส่วางไว้ตรงนี้แล้วเราก็ยิงแบงกันปุ้ง อ่าแรง ของ แรงไฟเนี่ยที่มันพุ่งออกไปเนี่ยมันจะเป็นจะไปทำให้พลุอะระเบิดแล้วมันก็พุ่งขึ้นไปเพื่อเป็นอ่าสัญญาณนะครับขอความช่วยเหลือหรืออะไรต่างๆเนี้ยนะครับผมประมาณนั้นนะประมาณนั้นแต่ครั้นี้เขาแถมมาแต่ประเทศไทยไม่มีไม่ไม่ได้ให้นำเข้ามาขายนะก็อันนี้ก็ไม่มีประโยชน์อะไรไม่ก็เอาไปขว้างทิ้งได้เลยนะครับเอามาดูภายในของ Beretta กันวิธีการถอดอ่ะมันถอดยังไงเออ Beretta ตัวนี้ถอดยังไงวะก็ปลด magazine ออกนะครับแล้วก็ปรับตรงนี้นะครับเป็นปรับลงไปนะครับแล้วก็ดึงสไลด์ถอยหลังแบบนี้อ่ารู้สึกว่าจะไม่ใช่นะเดี๋ยวนะ อ่าถ้าจะไม่ผิดอ่าโอเค โอเครู้เรื่องแล้ว นะครับ ไม่ได้ถอดนานนะลืมลืมก็ต้องถอดอันนี้ออกมาก่อนนะครับ อ่าโอเคชึบ แล้วก็ยกขึ้นไปนี่นะครับ อ่ะดูนะครับภายใน ก็ ภายในก็เคยรีวิวไว้แล้วนะครับ ก็ต้องมารีวิวอีก หลักใหญ่ใจความของแบงก์กันเนี่ยผมชอบพูดคำว่าหลักใหญ่ใจความของอ่าบาเลต้าตัวเนี้ยถ้าเราไข น็อตประกับออกมาเพื่อนๆจำไว้เลยจำให้ขึ้นใจจำใส่กระโหลกเอาไว้ ถ้าไข ประกับข้างของบาเลต้าตัวนี้ออกมาเมื่อไหร่ มันจะมีสปริงยกสะพานไกนี่คือสะพานไกมันจะมีสปริงเล็กๆอยู่ตรงนี้อย่าให้มันหายเด็ดขาดหรือถ้ามันหลุดออกจากบล็อกใส่ให้ถูกเพราะถ้าใส่ไม่ถูกมันจะเหมือนแหนบสามชายของ เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง คือ ไกจะไม่สามารถทำงานได้เพราะสะพานไกมันสูญเสียอ่าสปริงยกออกไปสปริงยกสะพานใช่ไหมไกมันก็จะตกต่ำลงไปเวลาเราเหนี่ยวไกเนี่ยมันก็จะวืดวืดวืดยิงไม่ได้อันนี้คือสำคัญเลย คนเล่นบาเลต้าเนี่ยชอบทำหายจุดนี้บ่อยมากนะครับตัวของปืนนะครับเป็นระบบเข็มแทงชนวนนะครับนี่นะ ก็ ปืนบาเลต้านะครับก็แข็งๆใหญ่ๆแบบนี้นะครับหล่อๆแบบนี้นะครับแถมฟรีสองแมกกาซีน ตัวของสปริงนะครับมันเป็นขนาดความยาวห้านิ้วสปริง guide rod กับ guide rod ที่มันมีรูแบบนี้มาให้ก็เพื่อที่จะเดี๋ยวจะบอกนะครับว่าทำไมเขาถึงมีรูแบบนี้มาให้นะรูตรง guide rod อ่ะโอเควิธีการประกอบเราเพื่อนๆทำไงเอ่ยนะครับวิธีการประกอบก็ง่ายๆครับ แล้วก็ จับ guide rod ใส่เข้าไปชึบอย่างนี้นะครับดูสปริงด้านไหนใหญ่กว่าด้านไหนเล็กด้านนี้ใหญ่กว่าอยู่ข้างนอก นี่เองครับแค่นี้เองเห็นไหมแล้วก็นะครับเรายังไม่ต้องใส่ตัวของคันชักสไลด์ก็ได้นะครับ มันไม่ใช่อ่าโอเคแล้วก็ดึงสไลด์ถอยหลังกลับเข้าไปปุ๊บแล้วทีนี้ที่ผมบอกว่าเอ้ยทำไมมันถึงมีรูมันมีรูมา พอเพื่อนๆประกอบเสร็จเนี่ยคันค้างสไลด์มันจะยัดไม่ได้เห็นไหมมันมันไม่มีเขี้ยวเหมือนพวกซิก เนี่ยเวลาเราจะยัดมันยัดไม่ลงทำไงอ่ะ ก็รูไกด์อ่ารู guide rod ข้างหน้าเนี่ยเพื่อนๆเห็นปะเนี่ยมันมีรูมาให้เนี่ย เห็นปะเห็นไหมเนี่ย เพื่อนๆก็เอา เหล็กเนี่ยเกี่ยวมันขึ้นมาแล้วก็ดึงให้สุดนะครับดึงให้สุดจากนั้นก็เอาคันค้างสไลด์ไปวางไว้จุดตรงนี้ แล้วก็คว่ำ guide rod ออกมาอย่างนี้ปุ๊บทีนี้ก็จับไอ้นี่วางเลยครับนี่ครับง่ายๆแล้วก็ปล่อย guide rod เข้าไปปุ๊บ อ่ะแล้วก็ลองขึ้นลำดู ชึบ เสียบแมกกาซีนเข้าไป ลูกหมดสไลด์ค้างปกติสมบูรณ์อ่ะโอเค ปุ๊บอ่ะโอเคนี่ครับง่ายๆครับสำหรับบาเลต้า อ่าอย่าลืม ดับเบิลยู ดี สี่สิบ นะครับฉีดหล่อลื่นปืนทุกครั้งนะครับหลังจากเลิกเล่นหรือว่าจะเก็บไว้นานโอเควันนี้ผมช่างนัน Airsoft Gun ขอตัวลาไปก่อนถ้าชอบถูกใจคลิปวิดีโอแบบนี้ก็อย่าลืม add ไลน์มาที่ แอท สองศูนย์ห้า ดับเบิลยู แอล พี วาย หรือโทรมาสอบถามสินค้ากับเราที่ ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ เก้า สอง สาม ศูนย์ วันนี้ผมช่างนัน Airsoft Gun ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณครับ